สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอารย์ศรี ปินะถาครับ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องสงครามเชื้อโรคกัน นะครับ ณ วันที่วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมพูดในกรณีช่วงนี้มีการระบาดของ โรคซาร์ ที่มาจากมณฑล หูเป่ยเมืองอู่ฮั่นนะ มีหลักฐานในประวัติศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมาก็พูดถึงยาวนานนะครับ ตั้งแต่ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด ในช่วงสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งพอดีนะ ไม่แน่ใจว่า อิตาลีเนี่ย ถูกวางยาหรือเปล่า เนื่องจากมี คนตาย ห้าสิบถึงร้อยล้านคนนะครับ จากโรค ไข้หวัดนกนะ จากโรคไข้หวัดนก เอช ห้า เอ็น หนึ่ง เนี่ย ที่เคยที่มาระบาดในประเทศไทยเราเมื่อวันปี สี่ห้านะนะ ตอนนั้นแต่เราไม่ค่อยตายกันมาก ตาย สิบเจ็ด คน ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบถึงหกสิบเอ็ด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอดีนะ อิตาลี ไม่ทราบว่าน่าจะไปเข้าข้างเยอรมัน ในในช่วงนั้น เป็นฝ่าย มหาอำนาจกลางนะ กลุ่มนั้น พันธมิตรมหาอำนาจกลางแต่ยังยุคต่อสู้กับพวกอังกฤษอเมริกา นะ ฝรั่งเศสกัน ในสมัยแรกนั้น มีคนตายมากมายเลยนะครับ ตอนนั้นนะ เออ ห้า ห้าสิบ ถึงร้อยล้านคนเลยนะครับ ก็มามี เอา เกิดปัญหาเรียกว่าไข้หวัดนกระบาดอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย ถึง ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยหนึ่ง ในเอเชียเราเนี่ย ในช่วงสงครามเย็นเนี่ย มีคนตาย หนึ่งถึงสี่ ล้านคนก็ไม่ใช่น้อยนะ ไข้หวัดนกนี่แหละ เอช ห้า เอ็น หนึ่ง เนี่ย Bird flu เขาเรียกว่า Bird flu เนี่ย ช่วงสงครามเย็นอีกครั้งที่สามก็มีระบาดอีกในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีคนตาย หนึ่งถึงสี่ ล้านคนเหมือนกัน ต้นกำเนิดมาจากฮ่องกงเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่ เอ่อ เนี่ย แถบ แถบ แถบเราเนี่ย ฮ่องกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็มีคนตายติดเชื้อไป สิบแปด คนตาย หก เหมือนกัน อืมเนี่ยพูดถึงว่าสงครามเชื้อโรคเนี่ยมันมาตั้งแต่สมัย พวก มองโกล กุบไลข่านไปบุกลงแต่ทวีปยุโรปนะ มองโกเลีย แถบเนี่ยทะเลทราย มองโกเลียนะครับมองโกเลีย สมัยนั้นเป็น มีรบทัพกับจับศึกกันว่าเล่นนะนะ ขี่ม้าข้ามทวีปไปถึงถึงยุโรป มีคน ตายใน มีทหารตายในติดเชื้อไอ เขาเรียกว่า ฝีดาษ นะฝีดาษ จับโยนศพเข้าไปในเมืองแล้วก็คนในเมืองก็ตาย จากการระบาดของโรคฝีดาษครับ ยาวนานในยุคสมัยนั้น <coughs> และก็มามีต่อมาก็ มี เอา เอาเชื้อ แอทแทก แอทแทก เชื้อโรคเชื้อ แอทแทก นี่นะถ้าเข้าไปในร่างกายก็ตายอย่างรวดเร็วนะ เอาไปใช้ใน สงคราม สงครามเย็น นี่หลักฐานพวกนี้มันมักจะปิดปิดนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มี พวกญี่ปุ่นเอา เชื้อโรคไปทิ้งในบ่อน้ำของพวกคนจีนหลังที่รบแพ้ ในสงคราม ถอนทหารออกจากประเทศ จีน ในยุคที่ต่อสู้กับประเทศจีนในยุคประมาณปี สองพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบนะเราเนี่ยที่จีนคอมมิวนิสต์จีนคณะชาติกันรบกันนะญี่ปุ่นอีลุงตุงนางอยู่ตอนนั้นเนี่ย นะ เอา เชื้อโรคไปใส่ในบ่อน้ำของคนจีนประมาณ หลายหมื่น หลายพันบ่อแล้วก็ประกันคนคนจีนตายไปไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าตัวเองตายเพราะอะไร เจออาวุธเชื้อโรค สมัยนั้น <laughs> โอ้ โอ้แต่ได้กี่ญี่ปุ่นมาแปลคำพูดของผมเนี่ยเดี๋ยวบอกฟ้องนะได้ข้อมูลมาจากไหน ข่าวสาร จากโซเชียลกันนี่แหละ อ่ะท่านนี้ก่อนนะครับ